Chẳng 5, รตรงเปีจะใส่แบบสเกลนะทุกคนในชะ้เข้าไปได้เลยเขีย <Hey. S 1> นเ,เรียบร้อยทุกคนฮัลโห สเสนอพาทุกคนมาอยู่ที่นครหลวงเรียมจันทร์นะทุกคนนะเมื่อนี้มาอยู่ที่ห้องแฮมสบัดดีเอสแล้วอยู่ที่ห้องสันห้าหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดนะทุกคนสันห้าวโหวันนี้ทำไมามาอยู่ห้องที่สูงจังเลยนะเนี่ยถ <c oughs> อนเลย <c oughs> หักกระหอทุกคนมาแต่ขำนวน ทีเที่ยวดูเหมืนมาเที่ยวมาเห็เดเย <c oughs> อะแบบนี้เหมือนแบบ่าสบายดีแอดลาว้องมันจะเป็นแบบสไตล์แบบเรียบเรียบมันนะทุกคนนี่ไงโอเคเรียบเรียบดึงทางหน้าทางหน้าของ,งเองแค่น ทำไมมันอ่าอ่านี่มันเยอะแยะจริงๆมีไงทุกคนท,ทัง้งคืนนีลาฟาซานั่นเะนี่ยห้าไปไประชุมอยู่นี่แหละเออห้าไปเบียบอยู่นี่แหละเบียบอยู่นี่แหละยังไปกี่ก๊กโอเคทุกคน มีกาแฟไอ้น้ำดื่มต่สกินมอดเนาะให้ลายกระดากระโดดกินมูมืดดกันี้นะเปลี่ยนตาราำมือได้เนี่ย